こんにちは หนูชื่อเมจินะคะ
หนูชื่อสายไหมค่ะเราสองคนเป็นนักเรียน เอ ยู หลักสูตรการดูแลผู้สูงอายุค่ะ
ก็ตอนนี้การเล่นน้ำสงกรานต์กันค่ะ ทุกคนก็ชุ่มฉ่ำกันเลย เซเซโดนก่อนคนแรกเลยค่ะ
หน้าขาวโพลนเลยค่ะ
เมื่อเช้าเป็นกิจกรรมรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุค่ะ
ค่ะ แล้วก็มีการแสดงรำกับผู้สูงอายุด้วยค่ะ ช่วงบ่ายก็มีเล่นกิจกรรมค่ะ มีตีกอล์ฟค่ะ แล้วก็เหยียบลูกโป่ง ผู้สูงอายุที่เข้ามาร่วมงานวันนี้ค่ะ ก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้สูงอายุที่อยู่ในชมรม Living ค่ะ
ชมรมนี้ก็อยู่ในโรงพยาบาล Living อะค่ะ แต่ว่าพอมีการจัดกิจกรรมขึ้นค่ะ พวกเราก็จะเข้าร่วมกิจกรรมกับผู้สูงอายุทุกท่าน
แล้วพอเราได้แบบร่วมกิจกรรมกับผู้สูงอายุบ่อยๆมันทำให้เราคุ้นชินกับการอยู่แบบที่เราจะไปทำงานด้วยไหมลูก
ก็คุ้นชินในระดับหนึ่งค่ะ เพราะว่ามันเกิดความสุขร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ผู้สูงอายุก็อยากจะรู้จักเรา อยากจะเข้าหาเราอะไรอย่างเงี้ยมากขึ้น เจเจคะวันนี้ชุ่มฉ่ำไหมคะ
ชุ่มฉ่ำมาก วันนี้เป็นวันของนักเรียนค่ะ ก็คือพอกหน้ามาเลยค่ะ จัดเต็ม ตั้งแต่หัวจนถึงข้างล่างเลยค่ะ นักเรียนแกล้งเต็มที่เป็นวันของนักเรียนค่ะวันนี้
มาจากสำนักงานก็โดนลากเลยค่ะ กระเป๋าโดนวางทิ้งไว้อยู่ข้างหน้า ไม่ทันตั้งตัวชุ่มฉ่ำค่ะ
อยากจะบอกว่าโคราชเล่นน้ำสงกรานต์โหดมากค่ะ ก็รู้สึกมีความสุขนะคะ ที่เห็นนักเรียนได้ทำกิจกรรมกับผู้สูงอายุแล้วก็คือด้วยที่วัยต่างกันแต่ว่าช่องว่างระหว่างวัยอ่ะมันมีให้เห็นน้อยมาก เนื่องจากว่าเราได้ทำกิจกรรมร่วมกันบ่อยมากค่ะ นักเรียนเองก็เล่นกับผู้ใหญ่ได้ดีส่วนผู้หลักผู้ใหญ่ที่นี่หรือว่าผู้สูงอายุนะคะ แรงดีมากทุกงานจัดเต็มทุกงานก็เลยทำให้เข้ากันได้ แล้วก็สนุกสนานในแต่ละกิจกรรมที่เราจัดร่วมกันค่ะ
สำหรับกิจกรรมชมรมผู้สูงอายุที่เกิดขึ้นในโรงพยาบาลลิฟวิ่งที่ร่วมกับของ AIU KAIGO โคราชนั้น จากกิจกรรมที่ผ่านๆมานักเรียนเข้าถึงผู้สูงอายุได้ง่ายขึ้น แล้วก็ผู้สูงอายุกล่าวชื่นชมทุกๆ ครั้งเมื่อมีกิจกรรมทำให้เราทำงานอย่างต่อเนื่อง เวลามีเรื่องของการติดขัดอะไรก็จะสอบถามทำให้เรามีการที่ว่าสามารถพัฒนา ให้นักเรียนเรามีศักยภาพมากขึ้นในการทำงานกับผู้สูงอายุอย่างเต็มที่และเชื่อมั่นได้ว่าเด็กสามารถที่จะเข้าถึงผู้ใหญ่ได้นะคะ อันนี้ถือว่าเป็นประโยชน์สำหรับนักเรียน เอ ยู โดยตรงนะคะ แล้วก็ สวัสดีปีใหม่ไทยนะคะ